Nothing on you, nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from, regardless of the things in my past that I've done. Most of it.
ครับ วันนี้ มาดู New Fortuner นะครับคันนี้อาการเป็นยังไงบ้าง กลับมาสู่ ยุคการทำงานที่ถูกต้องนะครับ ก็คือคันนี้เป็น New Fortuner ปี 16 นะครับ เขาใช้งานมาระยะหนึ่งแล้ว ทีนี้ได้ไปเปลี่ยน กองเกียร์น้ำมันเกียร์ flushing อะไรมาเงี้ย หรือทำอะไรมาแล้วไม่รู้อ่ะแต่รู้ว่ามีการเปลี่ยนกองเกียร์มาให้นะครับ ใช้งานมาก็ลูกค้าไม่รู้ว่ามีปัญหานะครับเพราะหนึ่งเลยเนี่ยคันนี้รถเดิมเดิมแล้วก็มี remap หน่อยนึงไม่เยอะมากแต่คันเร่งเยอะนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยคือเขาเปลี่ยนกองเกียร์มานะครับมา ปัญหาที่เกิดขึ้นเลยคือเขาเปลี่ยนกองเกียร์มากองอันเนี้ยมันเป็นกองปากคอสั้น แต่กองที่ถูกต้องเลยต้องเป็นปากคอยาวอย่างนี้นะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนกองเนี่ย เราต้องดูให้ดีนะครับ ก่อนเปลี่ยน อันนี้ด้วยความช่วยของช่าง เราไม่เรื่องเอ่ยถึงว่าใครเป็นคนทำนะ เพราะเจอหลายเคสแล้ว ทีแรกก็ว่าจะไม่พูด แต่เราต้องพูด เพราะว่าเขามีตัวเตี้ยด้วย กองตัวเตี้ยเนี่ยจะอยู่ในรถอินโนวาหรือเป็นรถที่เป็นรถเล็กรถเล็กนะครับ มันเป็นอะไหล่จีนที่เอาเข้ามาโดยที่ว่าคนเข้ามาเนี่ย ไม่รู้ว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นไหนนะครับเขาเห็นว่าทรงเดียวกัน แต่เขาไม่ได้ดูว่ากองเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกองที่มันเป็นต้องเป็นแข้งลึกนะครับ เลยต้องเป็นปากกองยาว เวลาเราใช้ไปขึ้นเขาลงห้วยเนี่ย มันจะมีการเทของน้ำมัน มันจะทำให้ฟองอากาศเข้าไปในระบบนะครับ มันเลยทำให้รถมันมีปัญหาเกิดขึ้นได้ ทีนี้รถคันนี้อยู่สระบุรีก็จะมีขึ้นเขาลงห้วยบ้าง ปัญหาของเขาคือน้ำมันไม่เต็มระบบนะครับ เลยทำให้น้ำมันเดือดง่าย แล้วก็ ผ้าคลัตช์จับไม่ดีนะครับ ลูก torque จับไม่เต็มสลิปได้ หรือลูก torque ไหม้เกิดขึ้นเรามาดูที่น้ำมันกันไอ้ลูก torque เนี่ยตอนนี้เริ่มไหม้อาการเริ่มไหม้เพราะตอนนี้มีอาการกระพือ นะครับ อาการกระพือของลูก torque ซึ่งถามว่าเป็นที่อายุไหมก็เป็นที่อายุ แต่มันก็เป็น เดิมๆคันอื่นบางคันเขาก็ไม่เป็นนะครับอันนี้มันก็เลยส่งผลมาให้เป็นถึงตรงนี้ได้นะครับ เนื่องด้วยจากน้ำมันไม่เต็มระบบ แล้วก็น้ำมันเกียร์เนี่ย มันจะไหม้กว่าชาวบ้านเขา ดูน้ำมันนะ นี่น้ำมันเกียร์เพิ่งเปลี่ยนมานะ คิดว่าน้ำมันเครื่องหรือน้ำมันเกียร์ครับ เนี่ย มาดูเอาแล้วนะเนี่ยดำปี๊ดปีเลย แต่ก็ยังมีออกแดงๆหน่อยนะ แล้วน้ำมันเกียร์เนี่ยเหนียว นะครับ เหมือนกับมีหัวเชื้อหรือมีอะไรผสมมาด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องให้ควรระวังนะ ถามว่าถ้ารถซิ่งรถแรงหัวเชื้อมีดีไหม ดีสำหรับรถเดิมนะครับสำหรับรถซิ่งเราต้องการ performance สูง เราใช้น้ำมันเกียร์ที่ ดีดีกว่าครับ หัวเชื้อเนี่ยผมไม่ได้ว่านะแล้วแต่ความศรัทธาของแต่ละที่แต่ถ้ารถแรงๆเราต้องการให้เกียร์เปลี่ยนเร็วไม่ต้อง smooth ไม่ต้องนุ่มการที่ใส่หัวเชื้อทำให้รถ smooth ทำให้รถนุ่มแต่ถ้าสำหรับรถแรงตอบสนองไม่ทัน มันจะทำให้เกิดการสลิปของผ้าคลัตช์ได้นะครับ เพราะเราไม่ต้องการนุ่มนวลต้องพูดอย่างนี้นะแต่หัวเชื้อก็ไม่ได้มีทุกยี่ห้อที่ว่าไม่ดีบางยี่ห้อทำออกมาเพื่อให้รถซิ่งเราก็ต้องดูตามเกณฑ์ของเขาไปนะครับ แล้วทีนี้มากลับมาที่ของเราเนาะ คันนี้ก็เดี๋ยวทำการ modify แล้วก็เปลี่ยนลูก torque เรียบร้อยปุ๊บเปลี่ยนกรองให้ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวใช้งานเดี๋ยวลองดูว่ารถคันนี้แค่ remap ก็ไม่ได้มีอะไรมาก นะครับเดี๋ยวลูกค้าอาจจะไปเพิ่มเติมอาจจะเปลี่ยนเทอร์โบอะไรก็ตาม step ไปเพราะว่ารถ เริ่มชินเท้านะครับอยากแรงบ้างประมาณนี้เดี๋ยวฝากด้วยนะครับผมช่างเต๋า TT Racing Gear ทีมงาน TT Racing Gear ยินดีดูแลครับ ขอบคุณครับ
Yeah. Nothing on you, babe. Nothing on you. I know you feel where I'm coming from. Regardless of the things in my past that I've done. Most of it really was for the hell of the fun. On a carousel, so around I spun. With no direction, just trying to get some. Trying to chase skirts, living in the summer sun. And so I lost more than I had ever won. And honestly, I ended up with none. So much nonsense is on my conscience. I'm thinking maybe I should get it out. And I don't wanna sound redundant, but I was wondering if there was something that you wanna know. But never mind that.